เพราะว่าตอนนี้ยังลุ้นไม่ได้ครับเพราะว่าประเภทปวดขานี่ครับ
เปิดไม่ได้
เมื่อเช้าได้เครื่องในไป2 ชิ้นนะตอนนี้แม่เดินค่อนข้างจะน่าชมกับตุ้มเตี้ยมเหมือนเต่าทีนี้
แนบเมืองนากันแน่แหละครับพี่เป็นใช่นะ
บอกเราตัวว่ากันเป็นโรคเข้าอย่ากินอย่ากินมาเอามาถ้าเป็นเบาหวานที่ไม่ใช่ร่างไม่เบิ้ง
มีหัวหน้าผู้นั้นไปนั่งอยู่ใกล้ข่อยแม่ไอ้
เป็นคือกัน
เล่าไรมาจุกยามาคือยาข่อยเบิดเลยว่ามันเล่าอยากยาข่อยที่สนอก
โรยตัวลงมา โรยตัวลงมา โอ้โห
ก็เป็นแชมป์ถ้วยพระราชทานสนามบ้านกกแห่ จังหวัดอุบลแล้วครับเพชรภูคำแล้วก็ล่าสุดก็เป็นแชมป์ถ้วยพระราชทานที่สนาม บ้านสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีนั่นคือเพชรภูคำซึ่งจะมีการจัดแข่งขันเรือยาวนะครับประเพณีที่บ้านท่าวารีวันที่1นะครับตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับเชิญชวนทุกท่านไปชมการแข่งขันนะครับเรือยาวจังหวัดอุบลบ้านเพชรภูคำครับ
เป็นบ้านเกิดของเพชรภูคำเลยนะวันนั้น พี่น้องชาวจังหวัดอุบลก็เชิญพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์
บ้านทาวารี ขลามแซ่บแซ่บบักพร้าวชาปนกิจกะลาย
ฮะ มะพร้าวชาวบ้านกิจ
แมน
มะพร้าวหยังเดือ
บักพร้าวเผา
โอ้ย กินง่ายพอเด้อ
อยู่ทางโค้ง ผู้ได้เรียนมากก็ต้องพ้นก็ต้องจอดเพราะว่ามีบังขลามปิ้งไก่บักพร้าวเผาบักสมโอ
อยู่ในอันเดียวกัน
มีหอดบักสาที่ตายตั้ง
โอ้ย
วันนี้ก็ขออนุญาตกราบนมัสการไปยังพระอธิการสมศักดิ์รัตนวันโดกับพระเดชพระคุณเจ้าจากวัดเกาะแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ให้ความเมตตาในการมา นั่งชมเรือ นะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์ของเราด้วยและโค้ชชาติจากจังหวัด พิจิตรเป็นเมืองชาละวันครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าโอนสัญชาติหรือยัง
ตะวาสุมือจานเชิดคือว่าลองใส่ได้เพชร
กำลังฝึกร้องอยู่
เป็นไปจังไหนสันดิแปลกที่มาตะมานันบัสาวเมืองพิจิตรอดีตชาละวันโดดี้เจนนี่คือว่าลอง
เดี๋ยวนี้ไปฝึกร้องเพลงใหม่
เพลงหยัง
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
อย่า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 
ลองสิลองเพลงสาว
มา ปริญญาตรีนะให้จบปริญญาโท นะ ให้จบปริญญาโทอย่าจบปริญญาตรี
โอเค
แน่น
วันนี้ทีมงานเราจะเกิดการว้าวุ่น เอาละครับแต่ว่าวุ่นไม่เป็นไรฮะ ตอนนี้ทีมงานต้องเสากำกับอยู่ข้างหลังเต็มๆฮะ เหลือโรยตัว ลงมา ช้าเอาแล้วเอาแล้วเริ่มลอกพายท่านผู้ชม หลายๆคนมา
ซื้อลูกซื้อเมียแต่ว่าจะเปลี่ยนจะตั้งซื้อเป็นผลไม้
แต่ว่าซุ่มหลุดรอดจากทำนางร้อนจนนี่เฮียไปทีละคนทีละคนไก่สิเบิดล่ะ
ช่วงเรือที่ยังไม่มานะขออนุญาตฝากข่าวประชาสัมพันธ์จากผู้อำนวยการกองสาธารณสุขเอาทวีนะครับ ฝากบอกพี่น้องร้านค้านะครับอีกสักครู่นะครับเจ้าหน้าที่จากสำนักงานส่ง เสริมการสร้างเสริมสุขภาพและองค์กรงดเหล้า ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรกมลาไสยเทศบาลตำบลกมลาไสยสาธารณสุขอำเภอกมลาไสยและเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลกมลาไสยจะได้ออกตรวจร้านค้า ภายในงานแข่งเรือนะครับซึ่งเป็นงานแข่งเรือปลอดเหล้า ขอความร่วมมือจากร้านค้าทุกร้านค้านะครับให้ความร่วมมือปฏิบัติตามกฎหมายและกฎควบคุมให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ผมขออนุญาตประกาศแค่นี้ครับ
เอา กติไป ตรวจยุบประกาศเขาก็หูจักก่อนละเนาะร้านขายเหล้าดองยาเก่าแล้วมาแต่ล่างซะแล้ว
ขอบคุณทีมงานM100 150ครับพลังใจเกินร้อยวันนี้หัวหน้าทีมมาเองทีเดียวต้องขอบคุณด้วยนะครับ
เอาสวัสดีน้องชายน้องชายจาก M150
เสื้อสวยๆก็จากทีมงานโอสถสภาครับ M100 ให้พวกเรามาใส่
โอ้โหมาอีกแล้ว
ขวดใหม่
ครับผม
ขอบคุณมากเลยนะครับอ้าว
M150 ในขวดใหม่ฉลากใหม่แต่คุณภาพเป๊ะเหมือนเดิมครับ
แต่ว่าก็กินหลายขวดนั่นละวะอยากได้เงินไปซื้อก้อยพุ่นละ
นี่แหละครับเขาบอกว่ามีเงิน24 บาทได้เงิน300 24แลก
กับพวกเรามาตลอดขอบคุณเสื้อสวยๆครับสำหรับผู้จัดการทีมวันนี้นะครับกับโอสถสภาวันนี้พี่อีมาเองครับผม
วันนี้ เป็นพันธมิตรของลูกทุ่งพันข้าวเหนียวนะครับ
ไม่มีลิมิตครับชีวิตเกินร้อยต้องดื่ม M150 เหลือ500 บาท
ครับขออนุญาตทางด้านทีมงานลูกทุ่งพันข้าวเหนียวนะครับ
พระอาจารย์หายให้บ่นี่
มีท่านผู้ชมถามว่าทำไมเงยคอแล้วเงยคออีกขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับเนื่องจากว่าเราปล่อยเรือน้ำไหล นะครับเรือทุกลำนั้นต้องลอยลำลงมาทีนี้มันเป็นการชิงไหวชิงพริบของหัวเรือนะครับเรียนพี่น้องมันก็เลยต้องถอยเข้าถอยออกนะครับฝากพี่น้องผู้ชมที่อยู่ปลายทางด้วยว่าเป็นสนามเดียวที่น้ำไหลปล่อยเรือเนี่ยถามว่ายากไหมก็ยากอีกสัก5 ปีจะไปแข่งหนองขุ่นพี่น้อง
ก็อธิบายพี่น้องได้เข้าใจนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ชะเง้อแล้วชะเง้ออีกว่าเมื่อไหร่เรือจะลงมา แต่ท่านอาจารย์นิยมก็อธิบายให้ชัดเจนแล้วนะครับว่า เรียกว่าน้ำไหลแรงนะน้ำเชี่ยวนะครับก็ต้องปล่อยเรือนิ่งไม่ได้ก็ต้องค่อยโรยลงมาบางครั้งเทคนิคในหัวเรือนั้นก็จะใช้เทคนิคของตัวเองเพื่อจะเอาเปรียบก็เลยไม่ยอมก็เลยจะช้านิดนึงครับไม่เป็นไรขอสนามกำมะลาไสยนั้นเป็นสนามมาตรฐานครับประเภทเรือยาว อ๋อ มาแล้วจ้า
เอาละครับเที่ยวที่กินเดสารถีก็ไม่บอกไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ดีไม่เด่นแล้วไม่สั่งมาครับผมขาแข็งระเบิดเกิดเป็นไฟตามผมตามไฟตามผมตาม
กุ้งหอยกุ้งปลาลงดิ่งนี้ไปบริเวณเลยแล้วฟ้าจะเอาชนะ3 คะแนนได้ไหมหรือเจ้าแม่เหรียญทองจะสามารถขยี้ชิงชัยเอา3 แต้มนั้นกลับขึ้นมาต่างคนต่างคู่ต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างไปหัวท้ายสุดกัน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 แล้วเว้ย
เอาละท่านผู้ชมมาดูเหลืองทองครับไม่หลงแม่เหลืองทองจากนครปฐมหูกีตรงนี้เหรอโลกขอจากที่ตะแกะใครจะอยู่ก็จะมาจะอยู่เลยจากตอนนี้ตั้งลำแล้วจะไม่เหลืองทองเนี่ยเสียมาเนี่ยนี่เรื่องสายก่อนเที่ยวที่เจ็ดพี่น้องเหลืองทองรับผิดชอบลูกน้ำไหนเหลืองทองรับผิดชอบอีเหลวลอยฟ้ารับผิดชอบลูกแล้วต่างคนต่างคิดต่างคนต่างพายต่างคนต่างซับซับก็มาเรื่อยไหลลึกๆแล้วก็ปล่อยไหล ไหล ไหล สุดท้ายก็รวดเข้าเส้นชัย
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวกลางทั่วไปไม่เกิน 40 ฝีพายคู่ที่ 7ระหว่างเรือ แม่เหลืองทองร่องน้ำแดงกับเรือ
แล้วก็ท่านประเสริฐชำนี้แล้วก็ท่านนายกไก่ด้วยนะครับ
ก็ปีนี้ถือว่า หินแหลวลอดฟ้ามาดีฮะสุดยอดโอ้ต้องขอชมเชย ไอ้ก็ไม่ดังโอ้ทำไมทำแบบนี้เราต้องเอ้ย
ครับขออนุญาตทางทีมงานนะครับมีท่านฝากเรียนพี่น้อง งานประเพณีแข่งขันเรือยาวในนามของจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องอำเภอกำลาไสยก็รองานใหญ่นะครับงาน 153 ปีเมืองกระไสดงมะขามเท่านะครับเดี๋ยวจะจัดงานกัน7 วัน 7 คืนเรียนพี่น้องทราบเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ153 ปีเมืองกระไสครับพี่น้อง
ขอบคุณ ทดสอบทดสอบ ก็ต้องขอบคุณ ผู้มีอุปการะคุณกับทีมงานเลยครับวันนี้กับงานแข่งเรือตรงนี้ขอบคุณบริษัทใหญ่ครับบริษัทเม้งมาร์เก็ตติ้งจำกัดตัวแทนจำหน่ายเครื่องดื่มและผลิตภัณฑ์ในเครือไทยเบฟครับเครื่องดื่มตราช้าง
เข้าเทียบทุนไปที่เรียบร้อย โดยมีคู่ต่อกรครับพรพิชิตสิงห์สวยดาวาปิงบางยมน่าน ไปหมดแล้วทุก น่านน้ำวันนี้โคจรมาที่ลำน้ำเปล่าจังหวัดกาฬสินธุ์กำมะลาไสยครับอาจารย์ครับ
มาก็มาเจอปีน้ำเยอะซะด้วย แต่ไม่เป็นไรครับ
เอาละครับเที่ยวนี้ สระบุรีเจอกับศรีสะเกษเสาให้เจอกับบึงบูรจากนารายณ์ตัวแทนจากเสาให้ค่ายเทพนรสิงห์88แต่ว่าอีแหลวลาดฟ้า นะครับทีมงานไร้ค่ายแต่ว่าได้แชมป์ถ้าลงแล้ว นะครับความหวังนั้น
ไม่ยนโฉมแน่นอน นั่นคือเรือเทพนรสิงห์88พร้อมกับเรือเจ้าแม่ประดู่ทอง พบกับแหลวลอดฟ้าครับ
เวลา เข้าใจว่าจะจุดปล่อยนั้นปล่อยน้ำไหลเข้าใจลักษณะธรรมชาติแต่ฝากพี่น้องชาวเรือในเรื่องของการเข้าจุดปล่อยด้วยนะครับนอกจากนั้นก็มีความพร้อมเพราะผ่านมา1 ชั่วโมงครึ่งเราได้ไป7 เที่ยวและอีกหลายเที่ยว
ก็มองมาที่ใต้สะพานใส่เสื้อสีส้มๆกับคุณยาย หน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับคุณพ่อฉลองภักดีวิจิตรนะครับผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องทอง 1 2 3 4 5
เดี๋ยววันนี้
สวัสดีครับคุณตาฉลองครับฉลองภักดีวิจิตรครับขอบคุณครับ
โอ้คือ
หน้าตาเหมือนฉลองภักดีวิจิตร
ใช่ ไม่อีเมียบ้านพวกผมนี่ล่ะ
วันนี้ถ่ายทำ
ฝากขอบคุณทางด้านหัวหน้าพรศรีบางสุขนะครับตอนนี้มาเยี่ยมเยียนทางด้านคุณครูนิยมนะครับลูกศิษย์ก้นกุฏิขอบคุณนะครับแต่น่าจะมีอะไรติดมือมาฝากด้วยจะเป็นพระคุณยิ่งเลย ขณะที่เรือยังไม่เข้าจุดปล่อยนะครับท่านผู้ชมก็มองมาทางคอสะพานนะครับ เป็นฉากแรกของหนังเรื่องสองเรา
นะฮะ สองเล่านี่แสดงว่า ลูกส้มแฝดมันบ่พี
แม่น
ลูกส้มแฝดนะสองเล่า
ถามโหดๆกระตอบโหดๆนี่ละ
ช่วงนี้หมายถึงว่ากำลังจีบกันไหมบ่ครับเป็นหัวหน้านี่
ใช่
โอ้ผู้ชายกำลังงอก
ใช่
คุณพ่อฉลองนี่กำลังพยายามตื้ออยู่แต่ว่านั่งเอกนี่หนีไปอยู่หัวไทยเรือ
โอ้ยมานั่งน้ำกันบ่ได้มัดสิลม มันอยากพอดรักมันได้ก็พอดรักบ่ได้นี่เดี๋ยวนี้
เป็นยังไงล่ะเธอ
เรือมันสิลมเนาะแม่
เบิ่งการแข่งเรือนางเรือน้ำกันยุทธสะพานเธอกรุณาอย่าติ่งไปแล้วกันเรือมันติจบ ขออนุญาตขอบคุณครับทีมงานของเจ้าแม่คำไหลครับท่าน กำนันสวัยโพรพรม มอบ
โอ้ยกระบอกปาก
ไม่รู้
ปากว่าประโยชน์
ไม่เอา
ขายรถต่อขายรถขายรถขายรถกันไปแดก
ประเภทครับรถยนต์นี่เพชรดำธุรกิจนี่คุ้มหลังคาเพชรประมาณ3,800,000
ราคานี่นะ
คุ้มรถไว้รถนี่เหลี่ยมมาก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 ทุกคัน
ไฟย่ำเปิดไฟ
โอ้ยประเภทสตาร์ทเทียแดกพึ่งขึ้นไปนี่
ปล่อยไม่ได้ครับนี่แหละครับคิงไหวคิงวิบครับถอยไปตั้งลำใหม่ครับโอ้โห
บอกไม่ไปให้
เสริมในส่วนของพี่น้องลูกพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับ สำหรับการปล่อยเรือสนามนี้อย่างที่ผู้เหนียวเรียนให้ทราบ ผมในนามผู้จัดการแข่งขันไปดูแล้วนะครับเรือน้ำไหลเชี่ยว
ตอนนี้เอาเลยเอาเลยทั้งคู่ใส่กันมาที่นี่ที่ว่าไม่มีใครยอมแพ้แล้วไม่มีใครยอมแพ้แล้วเริ่มจะเปิดผายหมายมือใส่กันมาแล้วจ้า
ใส่กันมาน้ำแต่กระโดดกระจายยิงสีโคสิกันมันยิงกันแล้วใส่มาขันตัวจากหน้าเรา
เข้าเส้นชัย
ชนิดที่ว่า ตาต่อตาฟันต่อฟันครับ คู่นี้ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์มองไปยังเส้นชัยเพื่อทำการตัดสินเชิญคณะกรรมการตัดสินครับ
ฝากทางด้านทีมงานแจ้งความมันในวันพรุ่งนี้ล่วงหน้านิดหนึ่งครับเชิญครับ
ขออนุญาตขอบคุณครับทีมงานที่แล้วลอดฟ้าแม่สาลิกาปีกเหล็กจากวัดศรีบุญบูรเรือค้ำเรือคูณจากจังหวัด ศรีเกียรติของเรานะครับ สุดยอดเลยนะครับอีเหลียวลอดฟ้าลำนี้นี่จากค่ายตาหวานผลิตเกิดน้อยปีนี้น่าจะเป็นปีที่5แล้วนะครับเรือลำนี้เพราะว่าอีเหลียวลอดฟ้ามี1 2นะครับมี2ลำนะครับก็เต็มที่ครับเอาใจช่วย
ขออนุญาตประกาศนิดหนึ่งนะครับ ลิขิตนะครับลิขิตสุพิบาลนะครับ เชิญพบทีมงานเรือเจ้าแม่ประดู่ที่ฝ่ายโฆษกสนามด้วย ลิขิตพบผู้กองโบ้จากทีมเรือเจ้าแม่ประดู่ครับที่ฝ่ายจัดการแข่งขันด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณไปยังทีมงานจัดหาเรือผู้ประกบเรือครับ
นะครับ ถ้าได้ยินเสียงตอนนี้กำลังเดินทางมาพบทีมงานพี่น้องเรือเจ้าแม่ประดู่ทองด้วยนี่ฝากบอกให้พี่น้องได้รับทราบ
แสดงว่าหมอนี่เริ่มย่านแล้ว เอิ้นหาน้องหานงละบัน
เป็นคนบ้านเราแต่สามารถเอาพี่น้องทีมเรือจากภาคกลางระดับประเทศ
ผมก็บอกแล้วว่า
มาวิ่งที่สนามลำน้ำปาวได้นี่ถือว่าสุดยอด
ไอ้หนุ่มหน้ามนคนหล่อพอทอ รีจิตสุพิบาลครับก็รถไฟไทยนี่แหละ นะครับวันนี้ ประกาศอีกนิดนึงครับเป็นงาน แข่งเรือยาวที่ เทศบาลเมืองบัวครับอำเภอเกษตรวิสัยครับจังหวัดร้อยเอ็ด28 ตุลาคมครับ40 ใบพาย12 ลำชิงถ้วยพระราชทานด้วยแล้วก็29ที่สนามบ้านท่าไคร้เทศบาลเสรภูมิร้อยเอ็ดประเภทขุดขอนเสียบ40 ใบพายครับ12 ลำแล้วก็31 ตุลา ที่องค์การบริหารส่วนตำบลพระนมไพร นะครับประเภท12 ใบพายแล้วก็40 ใบพายด้วยนะครับสะดวกที่ไหนรับชมอย่างไร เชิญเรียกติดตามชมได้ทุกสนามครับอาจารย์ครับ
ครับ
ก็ตามที่งานประชาสัมพันธ์บอกไปนะครับติดตามชมนะฮะ
ขออนุญาตทางทีมงานลูกทุ่งพันข้าวเหนียวนะครับ มีส่วนที่โดนพาดพิงในส่วนของ จัดการแข่งขันด้วยช่วงนี้ขออนุญาตขอบคุณมากๆเลยท่านประธานศิริวัฒน์จันทร์เพชรนะไม่ประกาศก็ไม่ได้จ่ายให้ธิดาวานอน เป็นค่าตำมะพงนะครับ500 บาทขอเสียงปรบมือ
นะครับตอนนี้
ทีมงาน
ท่านอาจารย์ศิริวัฒน์จันทร์เพชรเป็นหนี้ทีมงานนักพากย์อยู่กี่พันนะคุณอาสิทธิ์ 5,000
3,500 ครับ
เดี๋ยว
อาจารย์หายต้องจ่าย
ท่านอาจารย์หายบอกว่าขอเลขบัญชีนะครับ
โอนเมื่อไหร่เราจะบอกธุรกิจดำ
จ่ายสดนะครับมารับตรงนี้ถ้าเลย15 นาทีถือว่าสละสิทธิ์นะครับ
เอาละครับเรือโรยตัวลงมาที่ปล่อยแล้วเป็นเรือเที่ยวที่10ครับท่านผู้ชมในจำนวน12เที่ยว
ครับขออนุญาตนิดนึงนะครับวันนี้ที่บอกว่าพาดพิงค่อนข้างวงเล็บนามสกุลนี่ค่อนข้างจะเยอะเหลือเกินนะครับทางผู้พูดก็
ต้องแก้
เอาเลยนะครับ
ฟังพระเทศคุณยังบ่นหลวงพ่อเลยหลวงพ่อเทศนานจังวะเมื่อยมือแต่เวลาไปนั่งกินเหล้าเล่นไพ่สว่างคาตาเสียงานเสียการไม่บ่นสักคำเลยบางคนเห็นพระยังเดินหนีเลยครับเดินสวนกับพระยังไม่กล้ายกมือไหว้เลยร่างกายพี่น้องสบายดีในคอน่ะไม่แขวนพระก็หรอกครับเวลาเจ็บป่วยขึ้นมาหาพระนู้นพระนี้เอามาแขวนเต็มคอปิดนี่ดูดิยืนดูผม50-60 คนตรงนี้แขวนพระยังไม่ถึง10 คนเลย ผมพูดเรื่องพระให้ฟังแล้วน่าน้อยใจนะบางคนสะกิดกันออก จงอางดีกว่าครับ เดี๋ยวผมขอดับธูปตรงนี้ก่อนนะครับ ผมดับธูปตรงนี้3 ดอกเนี่ยมีความหมายนะเหมือนดับไฟในใจพี่น้องคนไหนเจ็บป่วยไม่สบายเสนียดจังไรอยู่ในตัวของพี่น้องผมขอให้ดับพร้อมกับธูปผมนะวันที่1ลอตเตอรี่ออกครับขอให้ได้เงินหมื่นถือเงินแสนเงินล้านเข้าบ้านทุกคนนะขอให้พี่น้องโชคดีผมขอให้ อันนี้เรื่องจริงเพราะงูเป็นลูกหลานของพญานาคพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาถ้าไม่มีงองูเงินกระทองนะมันเขียนไม่ได้เดี๋ยวผมขอเปิดฝางูออกให้กว้างนะครับ พี่น้องคนดูตรงเนี้ยเปิดใจให้กว้างนะอย่าทำจิตใจคับแคบเดี๋ยวหากินไม่รวยครับดูพร้อมๆกัน แต่วันนี้งูผมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเพราะงูเขาจะเปลี่ยนข้ามงูมันเลยมันสีมันค้ำไปนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมก่อให้ดูหน่อยแล้วกัน งูจงอางใหญ่มีจริงหรือเปล่าครับอ่ะออกมาชัวร์ตัวเลยแม่งูอึ๊บ ผมบอกมีก็มีนะงูจงอางตัวใหญ่นี่ถ้าเขาลอกคราบเสร็จตัวนี้มันจะเป็นสีขาวนวลเลยนะคุณแม่แต่ถึงเวลาผมจะไม่ใช่ต้องขอเกาะแล้วเดี๋ยวให้แม่งูเขาออกมาเองก็แล้วกันแต่ก่อนงูผมจะออกมาผมขอถามว่าเราตรงนี้เป็นครั้งสุดท้ายได้ไหมครับบางคนก็รำคาญผมนะขอถามเป็นครั้งสุดท้ายพี่น้องมายืนผมตรงนี้มีคนชอบซื้อเลขซื้อหวยเหมือนผมไหมครับ แม่ไม่ต้องยกมือเอามือลงเดี๋ยวหาว่าแฟนพันธุ์แท้ยิ้มให้ผมก็พอ บางคนบอกยิ้มไม่ออกลูกงวดที่แล้ว46แดกกูไปเยอะเลยบางคนซื้อบนเลยออกล่างแข่งล่างออกบนจริงไหมครับบางคนก็ซื้อจริงซื้อจังเลยแม่ไม่เคยใกล้เคียงเลยได้จะเฉียวเสียวอย่างเดียวมีไหมครับเดี๋ยวพี่น้องอยากจะถูกเลขบ่อยๆเดี๋ยวตั้งใจฟังให้ดีหน่อยนะแม่ผมจะบอกให้เป็นเคสวิชาชุดเนี้ยผมทำบ่อยตั้งใจฟังเดี๋ยวผมจะแจกบุญบารมีหลวงพ่อให้พี่น้องไปบูชาใครอยากขอเลขขอหวยขอกับหลวงพ่อให้ขอวันพระอย่าไปขอทุกวันนะแม่มันเป็นเคสรู้จักวันพระไหมครับรู้นะ แจกหลวงพ่อรวยให้พี่น้องไปบูชาคุณถูกรางวัลขึ้นมาคุณจะนึกถึงผมเหมือนสองผัวเมียนี่ครับ อันนี้ผมแนะนำให้บูชาหลวงพ่อรวยหลวงพ่อรวยเข้าฝันหยิบลอตเตอรี่รวยไป12 ล้านเดี๋ยวศรัทธาจริงใช่ไหมตัวหลวงพ่อไม่เดินอาทิผมแจกให้ลองเอาหลวงพ่อรวยเข้าบ้าน นี่มาหลายครั้งแล้วผมก็ขยับตัวขับเปิดฝาไปแล้วเขาออกมาทำไมกระวนกระวาย
พักเที่ยงแล้วฝีพายพักทานข้าว
เงิน 100 บาทผมให้เป็นชุดแบบนี้นะ
ก็มาดูอาหาร
เงิน100 บาทให้เป็นชุดแบบนี้เดี๋ยวใครศรัทธาจริงผม
เฟื่อง
นะครับ
ยกมือ
กิจการแจกอยู่รอบ
หมด
นะครับอีก 20
ยาวก็มียาเด็ก
ของดีอยู่ใน
เที่ยวนะครับ24 เที่ยวนะครับทั้งหมดนะครับรอบแรกหลังจากนั้นเราจะทำการแข่งขันรอบถ้วยสาย
เรือประเภท 40 ว่ายน้ำ ไม่มีประเภทถ้วยทองนะครับ
เทศบาลตำบลกมลาไสย ขอเชิญร่วม ชมการแข่งขัน เรือยาวประเพณีจังหวัดกาฬสินธุ์ 21 ถึง 24 กันยายน 2566 น้องๆหนูๆมาเที่ยวงาน บรรยากาศงานแข่งเรือ
มันดีแล้วปีต่อไปก็สิหาจ้างภาคมาบางคณะนั่นละ แต่ว่าคณะมาบวชบอกปีนี้คิดว่าสิพาไปอยู่ จ้างภาค โอ้ย เริ่มสิตกงานแล้วเนี่ยเพราะว่าแต่ละคนอายุก็สิย่างกว่า17แล้ว
25 กว่าๆกับ26เป็นผู้ไฟท้องบ่
อาหารการกินเพียบเลย บูธสินค้าต่างๆที่มาร่วมแข่งเรือยาว เป็นเสบียงของผู้ที่มาร่วมเชียร์ร่วมแข่ง เรือยาว เยอะมาก เยอะมาก มากมาย ในงานเรือยาว ของจังหวัดกาฬสินธุ์ มีสินค้ามาร่วมมากมายขนาดนี้ งานประจำปี งานประจำปี ปีหนึ่งมีหนเดียว ก็พักเหนื่อยช่วงพักเที่ยงก็ กองเชียร์เรือยาวฝีพายต่างๆก็พักทานอาหาร พักเดินเที่ยวชมในงาน สลับบี้โค้กโคลาคาโคล่า ก็ร้อนว้าวอยู่ ในวันนี้
ไม้ละ
เกาลัดเลย
บาท
โอ้เกาลัด จ้า
เชิญเลยนะครับท่านที่เดินผ่านไปมาเชิญแวะมาลองชิมกันก่อนครับ ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่มีทั้งลูกชิ้นหมูแท้100%และลูกชิ้นปลา100%ชิมฟรีครับ เราให้คุณชิมฟรีครับถูกอกถูกใจแล้วค่อยซื้อหากันไป
ปลา ต้นหมู
ไม้ละ3 บาทครับ ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละ3
ขอนแก่น
บาท เราขายเพียงไม้ละ3 บาทครับ
เบื้อง น่าทาน
เพื่อนฝูงกูตั้งแต่ผมบูชาหลวงพ่อรวยทุกวันนี้หน้ามือไปหลังมือของ เยอะกว่าที่ดูหน่อย บุญบารมีพระหลวงพ่อรวยภาษาติโก อยู่อำเภอภาชีจังหวัดอยุธยารู้จักหลวงพ่อรวย รู้จักก็ทำเป็นตัวแทน ว่าหลวงพ่อรวย
ใจมีหวัง
ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา
ให้มีวิตมีแรง
ชมบรรยากาศเรือยาวด้วยกัน
ใ
อยากคุยนานนาน
ที่ จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอกมลาไสย
นอกตู้นั้นคนเข้าคิวช้า
นี่บรรยากาศประเพณีไทย มีความน่าสนใจมี
เอาไว้มือ หน้า
คุณค่ามากมายจากไหน
เลิกงานสิโทรหา
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมที่มาให้กำลังใจ
ใหม่ บ่มีหยัง
หากเห็นคุณค่าในประเพณีวัฒนธรรมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
ขอฟังเสียงเติมแรงใจ วันนี้ก่อนที่วางสาย
ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากนะครับความยิ่งใหญ่อลังการของประเพณี
ขอฝากใจ ด้วยคำคิดออ
วัฒนธรรม ของจังหวัดกาฬสินธุ์เรา
ว่าโทรศัพท์บ่มีเงิน
ก